วัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เลิกหกโมงครึ่งครับ นี่ก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับ เก้าโมง บ่ต้องบ่ต้องฟ้าวแล้วเท่า ฝันสลายแล้ว ไอ้ทำหลวงพ่อแล้ว เพิ่นให้ลงมือบุญ <laughs> ได้ซื่อๆ เบิดบุญแล้วเพิ่นห้าม เพราะว่าไปถามไอ้แปลกใจนะก็เลยถามเพิ่นอ๋อเพิ่นให้ลงไปมือบุญกฐินบุญผ้าป่าได้แต่หลังจากนั้นก็ได้ มื้อนี้สองร้อยแปดกิโลครับ มัญจาคีรีขอนแก่น ถ้ามันบ่แม่นยามเทศกาลผมว่าบ่น่ามีปัญหา ตอนนี้อ่าทางแอดมิน ทางผู้ล่วงหน้าไปแล้วนะแจ้งมาแล้วว่า เส้นบ้านไผ่นั่นรถติดหลายครับมิตรภาพ เพราะว่าเขาปิดเขาปิดทางเลี้ยวเข้ามาบอระบือเนาะเนาะ แต่เขาแล่นไปจากบอระบือในที่เลี้ยวไป ชนบทเนี่ยเพิ่นเพิ่นกั้น เพิ่นกั้นทางไว้ เพราะว่าเพิ่นย่านรถติดเพิ่นปิดยามเทศกาลทุกเทศกาลอยู่แล้วครับ ถ้าเขาที่ไปเส้นนั้นเขาต้องได้ยูเทิร์น เลี้ยวซ้ายออกไปไปยูเทิร์นห้ากิโลซั่น ไปห้ากลับห้าเป็นสิบกิโลเนี่ยเพิ่นว่ารถติดสิบกิโลนั่น ต้องมีละสองชั่วโมง ก็เลยคิดแผนกันอยู่ว่าที่แล่นเข้า อ่าไป สารคามไปบ้านแพงบ่ไปท่าพระหรือสิ แผนผมว่าที่แล่นเข้าพา อ่าบ้านไผ่เลย ครับที่เลี้ยวขวาออกแล่นพาโตบ้านไผ่ไปโพ สี่แยกไฟแดงเลย แต่ผมเห็นป้ายเพิ่นห้ามรถบรรทุกเนี่ยผมว่ารถบรรทุกนี่ผมว่าเพิ่นน่าสิห้ามรถพ่วงนะเพราะว่ารถหกล้อนะผม ก็เคยเข้าไปอยู่ครับ เคยเข้าไปอยู่ หรือถ้าผู้ใดมีเส้นใดแนะนำก็คอมเมนต์มาได้ครับ มีได้อ่านให้ได้กว่าที่ไปฮอดพุ่น ขนาดที่สองชั่วโมงอยู่บ้านไผ่ สองสามชั่วโมงอยู่ แล้ววันที่นี้ปัญหาคือ มื้อนี้ เมื่อวานรถไฟเติ้ลอ่าสร้างแดงแล่นมาซ่อมจากร้อยเอ็ดครับ แล่นมาแต่อะไรบ่ บ่ครบ ตอนนี้ล้มหัวหลายกว่าเก่าอีกเหยียบเบรกสองเที่ยนี่คือหายเลย อืม ไอ้ต้องเอารถไปแก้ปัญหาก่อน แล้วมื้อนี้แฮ่งร้าน ก็แฮ่งหยุดเทศกาลนี่บัดนี้นะ เอ้ย หัวทั้งปั๊มบนหัวทั้งปั๊มล่างครับขาด เอาเร็ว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  บ่ต้องฟังบ่ต้องฟัง เพิ่นให้ว่านเฉพาะ มืองาน แม่นบ่
จ่ายก่อนจ่ายผมของยาวแล้วขายบางน้อยปองสั้นเจ้าจ่ายหน่อยนะ
เอาไปแล้ว มือหวานมืองาน
จ่ายปองยาวไปขายต่อปองสั้นละ
บะ
มันก็ติดเครื่อง
เล็งเอาก็ได้ดอก ความที่อาบน้ำอาบท่าก็ยี่พอดีกันละมั้ง ตอนเบิ้งเส้นทางเบิ้งซอยกันดีๆมองใดแดงจึ้งครึ่งหลีกเลี่ยงได้ หาทางไปให้ได้ ใส่วิทยายุทธเอา มองใดแดงมองใดเหลียงก็ พิจารณา
เจ้าเดี๋ยวเอามาให้ผม แล้วเจ้าไปขายแต่บางน้อยให้ปองสั้นเจ้าจากเจ๊งไว้บางน้อย
ยังมาพาเมืองว่ะ พาตลาดเดินรถอ่ะ
บอบอสมมติพามาปุ๊บไฟแดงแรก
อืม
ไฟแดงที่มีปั๊มน้ำมัน
มีเลี้ยวมีเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้าย ซ้ายมาเนี่ยมันจะออกบ้านเกิ้งออกบ้านสมจิต
อืม
ออกบ้านสมจิตเก่า ปุ๊บแล้วเขาย้อนมานี่ก็ได้นะ เขามาย้อนกับพามานี่ปุ๊บมันก็จะออกปุ๊บแล้วก็ออกไฟแดงไปชนบทเลย
อืม อ่าตั้งก็ได้
ซื้อเกมมากับปองยาวเนาะแต่ไปจ่ายแต่ไปขายต่อได้ปองสั้นเนาะ
ไฟแดงปั๊มน้ำมันอ่ะเลี้ยว เลี้ยวขวาเว้ยเลี้ยวซ้าย
ไอเต้มาเอาเส้นทางก่อนนะไอเต้อะ มามาเอาเส้นทางก่อน เดี๋ยวจะแนะนำ
เอาเอาประชุมเส้นทางกันก่อนเร็ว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  เรียบร้อยครับ เลี้ยงไปมันจ่าขอนแก่นครับ
มาเด้อมาเด้อ
โชเฟอร์มาเอาเส้นทางก่อนเร็ว
มาเด้อมาเด้อเอาโทรศัพท์มาเด้อโซเฟอร์เอ้ย มื้อนี้ต้องประชุมกันก่อนออกครับเส้นทาง เพราะรู้สึกว่าสิมีปัญหาอยู่ดอก เรื่องรถติดครับ
ไปเถอะ
อย่ามากันครบกัน
อันนี้เขาจะปักหมุดหรอ วัดมันจา
โจ้ตัดรถให้หน่อยเด้อ โอ้มันมาทอดปลาบ้าตัวนี้ อ่าอ่าอ่า
เหลืองเรื่อยๆเลย ทั้งเหลืองทั้งแดง
ไอ้น้ำไฟแดงอะละเรื่องแดง กับปักปักมาอยู่แต่เส้นทางที่เขาที่เรียนน่ะมันที่ไป มันที่รถติดหลายเดี๋ยวอีหาวิธีเลี่ยงให้อีหาทางเลี่ยงทาง
ขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ด
ก็แต่หลายที่
นี่ไม่เอา
ไปไปไปกิน ได้กินได้กิน
แกโม่ไว้เลย
แซ่เลย
เดี๋ยวใจของข่อยมันบ่มีหม่องแช่หรอก
บนแซ่ก็เอามีดมาปาดกินอันนี้เลยเร็วเอามีดมาคุก
แต่ยังแต่ยัง
มีดมามีดมาเร็ว
ระวัง ระวัง
อันนี้มีดครัวก็ได้เนาะ เออ ไปปาดใส่ถุงมาลงมาโต ปาดมา สิบ ห้าชิ้นปักมาเลย
เดี๋ยวจะได้
ฟังมุนมุนมาลูก
เออ ไปสตาร์ทสตาร์ทรถสตาร์ทรถเร็ว แต่คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับประชุมเส้นทางกันก่อนมาที่ไหนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ